ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่มีการเปิดรับสมัครรับสมัครเลือกสวก็คือเป็นการเปิดรับเลือกสวทั่วประเทศโดยที่จังหวัดมุกดาหารคุณผู้ชมมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเพราะว่านายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าปรากฏการณ์ประหลาดในการสมัครสวกลุ่มที่สี่กลุ่มสตรีของอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารอย่างแรกเนี่ยคือกลุ่มนี้มามากถึงหกสิบห้าคนสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอย่างที่สองคือทุกคนเนี่ยใส่สูทเสื้อในเชิ้ตขาวคือเสื้อด้านในเป็นเชิ้ตขาวอย่างพร้อมเพรียงกันเหมือนถ่ายมาจากร้านเดียวกันเนี่ยเห็นไหมคะรูปนี่คือเหมือนมา pattern เดียวกันเลยซึ่งคุณสมชัยก็บอกว่าคาดว่าในอำเภอเนี่ยจะมีร้านถ่ายรูปร้านเดียวหรือเปล่าก็เลยออกมาคล้ายๆกันอย่างที่สามการลงนามในลายเซ็นผู้สมัครหลายรายที่ลายเซ็นท้ายแบบฟอร์มสวสามเนี่ยใกล้เคียงกันอย่างที่สี่การสมัครจำนวนมากนี้คาดการได้ว่าสามคนจะได้เข้าไปเลือกต่อในรอบจังหวัดแน่นอนและข้อห้าที่เขียนไว้ก็คือหากกกตยังพูดคำเดิมว่าทำตามกฎหมายคงต้องตั้งคำถามว่ากกตมีไว้ทำไม
อืม
อันนี้คือคุณสมชัยตั้งคำถามนะแต่เสร็จแล้วค่ะอันนี้ที่มุกดาหารเนาะไปดูที่ยะลากันบ้างที่ยะลาเนี่ยผอ.กกต.ยะลานะคะร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีท่านบอกว่าที่ยะลานี้มีผู้สมัครทั้งทั้งแปดอำเภอเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนในจำนวนนี้มีผู้ขาดคุณสมบัติยี่สิบหกรายที่ต้องถูกตัดสิทธิ์แล้วก็มีห้ารายที่สอบกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งรายละเอียดเป็นยังไงไปฟังเสียงของร้อยตำรวจเอกสมนึกค่ะ
ค่ะ
ของยะลาเนี่ยมีขาดคุณสมบัติรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก ยี่สิบหก คนนะครับ ยี่สิบหก รายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ ยังเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกลุ่มลูกจ้างที่ไปสมัครกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยสมัครผิดกลุ่ม มีกรณีของเป็นสามีภรรยา สมัครสวในในในคราวเดียวกันก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรารวบรวมแล้วก็คือ
อืม
ยี่สิบหก คนครับ ยี่สิบหก
อืม
รายที่ไม่รับสมัครครับ
ครับ ครับอ่ามีมีการทุจริตอ่าการอ่าสมัครสวตรงนี้อ่ะพอพอทราบอ่ายังไงบ้างครับ
เรื่องของการเฝ้าระวังการ ทุจริตในการเลือกสวครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับ นโยบายจากท่านเลขาธิการกกตนะครับ ก็ให้เฝ้าระวังเรื่องของการ ทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ซึ่งเราก็เฝ้าระวังและตอนนี้ก็ก็มีการตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีอยู่ ห้าถึงหก รายนะครับ ที่กำลังตามอยู่ ก็จะมีการดำเนินการตามระเบียบงานสืบสวนและไต่สวนนะครับ ที่จะต้อง เอ่อ ไปสาวข้อมูลมาว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ห้ารายนะครับ ก็คิดว่าจะทยอยเรื่องของการ ดำเนินการในส่วนที่จะต้อง เอ่อ แจ้งข้อกล่าวหาและก็ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายต่อไป
ทางร้อยตำรวจเอกสมนึกก็เลยบอกว่าทางกกตเนี่ยได้มีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับการกระทำผิดในการเลือกตั้งสวอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมค่ะ
อืมคือหลายคนกังวลเรื่องอ่าเรื่องคุณสวัสดิ์อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องการหัวอะไรอย่างเงี้ยคนก็กลัวกัน
อ่า อืม
นะคะในการเลือกสวที่จะเกิดขึ้นน่ะนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องสวพาไปที่ประเด็น สี่สิบ สวนะคะที่มีการยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญกรณีของนายกเศรษฐาเนี่ยไปแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานนะคะวันนี้เนี่ยคุณชวนหลีกภัยนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ โดยบอกว่ากรณีที่ สี่สิบ สวยื่นวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่จากกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะคุณชวนก็บอกว่าขอชื่นชมสวทั้ง สี่สิบ คนด้วยความจริงใจคือแกบอกว่าจริงๆเนี่ยมันควรเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านที่ต้องทำแต่เมื่อฝ่ายค้านไม่ทำประชาธิปัตย์ก็ทำไม่ได้แต่สวกล้าทำอันนี้เนี่ยก็เป็นการทำตามกฎหมายแล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อสวไปร้องนายกก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นคนแต่งตั้งค่ะ
ขอชื่นชมวุฒิทั้ง สี่สิบ คน เมื่อวานนี้ผมบรรยายที่สถาบันมหิธลาธิเบศรนะฮะผมว่าพูดถึง สี่สิบ สส สี่สิบ สวว่าผมขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะ เพราะเป็นควรจะเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างที่สื่อเขาวิจารณ์นั่นแหละ แต่เมื่อฝ่ายค้านไม่ทำฝ่ายก็ทำไม่ได้หรอกครับ มี ยี่สิบห้า เสียง ฝ่ายค้านไม่ทำแล้ววุฒิ สี่สิบ คนเนี่ยเขากล้าทำเพราะการทำนั้นคือการทำตามกฎหมายหนู เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลที่จะทำการตั้งบุคคลที่มีปัญหา
ค่ะ
ทุกคนก็รู้ ผมเชื่อนายกก็รู้ นายกไม่โง่ถึงขนาดไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็คือเรื่องแต่งตั้งตำรวจ
ค่ะ
ที่ไปแถลงเรื่องสสขอตำรวจมา แล้วท่านก็ไปแถลงว่าทำไม่ได้บางจังหวัดบางจังหวัดทำไม่ได้ อันนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่รู้ว่ามันผิด
อืม
ไม่รู้ว่าผิด เพราะว่าเพราะไม่เคยเป็นผู้แทนราษฎร
แต่เรื่องนี้ แต่เรื่องนี้นายก
แต่เรื่องนี้หนูไม่รู้เลยว่า ท่านพิชิตมีปัญหาอะไร
เออทำไมถึงถึงยอมออก
รู้แต่ว่าทำไมถึงยังตั้งอ่ะผมว่าถึงรู้ท่านตัวท่านเองคงไม่อยากตั้ง
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อเขาขอมาเพื่อตอบแทนบุญคุณท่านพิชิต
ค่ะ
เพราะท่านพิชิตต้องติดคุกหกเดือน เพราะ เอาเงินสองล้านบาทสองล้านบาทหนูทำมันกี่ปี กว่าจะได้สองล้านนี่สองล้านบาทเป็นขนมไม่ใช่หน้าที่มันคือมันเหมือนจะให้สินบนเนี่ย
ค่ะ
ชัดเจนเลยว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะการที่วุฒิสมาชิกนำเรื่องนี้เสนอขึ้นมานายกแต่งตั้งนายกก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าลึกๆเนี่ยผมคิดว่า นายกคงเกรงใจเราวิจารณ์กันก่อนมีเรื่องนี้ว่าการตั้งคุณพิชิตจะมีผลอย่างไรก็เชื่อว่าน่าจะตั้งไว้สักสามเดือนหรือหกเดือน
อืม
แล้วก็
เนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของประเด็นนี้ หลังจากที่ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ ได้รับคำร้องไปวินิจฉัยนะคะปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็นายกเศรษฐาเนี่ยก็มีการแต่งตั้งอาจารย์วิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษาของนายกคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันต่อว่าเอ๊ะการที่
ค่ะ
ไปเชิญอาจารย์วิษณุเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาของนายกเนี่ยเพราะว่าจะมาแก้เกมเรื่องของกฎหมายหรือว่าเรื่องนี้หรือไม่มาช่วยดูให้หน่อยใช่ไหม
อ่า มันก็เลยกลายเป็นประเด็นไงเขาบอกว่ามีการพูดขึ้นมาว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะหลาย่ฝ่ายหลายคนเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้รวมถึงทางคนของพรรคก้าวไกลด้วยอย่างก่อนหน้านี้ที่คุณรังสิมันต์โรมอะค่ะออกมาพูดบอกว่าการที่นายกตั้งอาจารย์วิษณุก็เป็นที่ปรึกษาของนายกเนี่ยนะเพราะว่าพรรคกฎหมายอ่ะขอขออภัยค่ะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยขาดมือกฎหมาย
อ่า อืมใช ค่ะ อืม
ที่เข้าใจการบริหารราชการแผ่นดินหรือเปล่าคนที่ออกมาตอบโต้เรื่องนี้คือคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายรังสิมันต์โรมก็เป็นสสอยู่แล้วถ้าเกิดว่าท่านนายกทำอะไรไม่ถูกต้องก็มีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามในสภาได้หรือถ้าไม่ไว้วางใจก็สามารถยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อยู่แล้วแต่การที่จะมาไล่ยื่นที่ทำเนียบเพื่อให้เป็นข่าวเอา action ตัวเองเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่สมควรเหมือนว่ามาบุกทำเนียบแล้วก็มาทวงถามบอกคุณเนี่ยเป็นฝ่ายค้านมีสิทธิ์ถามเต็มที่อยู่แล้วและรัฐบาลก็พร้อมที่จะตอบคำถามในสภาด้วยอยากให้ต่างคนต่างทำหน้าที่สังคมการเมืองจะได้น่าอยู่ส่วนเรื่องประเด็นที่นายกจะตั้งอาจารย์วิษณุหรือว่าตั้งใครอันนี้เป็นอำนาจของนายกเพราะว่าคงจะมองว่าใครที่ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้เราก็ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะใครจะอยู่ฝ่ายไหนไม่สำคัญสำคัญว่าเข้ามาช่วยประเทศชาติก็ดีทั้งนั้นแหละอย่าไปตั้งอคติจนเกินไปอย่าไปคิดทางการเมืองมากนักบ้านเมืองเราเนี่ยจะเดินไม่ได้นอกจากนี้นายสมคิดยังบอกอีกว่าไม่เกี่ยวว่ารัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยไม่มีความพร้อมด้านมือกฎหมายแต่เกี่ยวที่ใครมีความสามารถก็เชิญมาช่วยงานกันช่วยประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้เพื่อใครเลยนะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ฝ่ายค้านถ้าไม่วางใจยังไงเนี่ยก็ค่อยว่ากันในสภานายกพร้อมจะไปตอบอยู่แล้ว
อืมเพราะนายกเมื่อวานก็บอกเหมือนกันนะคะว่าก็ทำไปถามสภาเดี๋ยวจะตอบนะคะทีนี้ประเด็นที่คุณโรมออกมาให้สัมภาษณ์นะคะนอกจากคุณสมคิดเนี่ยที่ออกมาชี้แจงตอบโต้นะคะ
อ่า